แอนนาเปิดคลิปแตงโมที่ดูก่อนทำความฝันสำเร็จสุดซึ้งบอกคนบนฟ้าว่าขอลาออกจากงานพิธีกรโบกมือลาวงการบันเทิงไทยไปเดินตามฝันที่ต่างประเทศแอนนาที่ล่าสุดเธอได้เฉิดฉายในปารีสแฟชั่นวีคเรียกได้ว่าปังมงลงสุดๆเพราะก้าวแรกก็ปังเลยแคสครั้งแรกก็ผ่านสมดังใจหวังท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดแอนนาได้โพสต์คลิปแตงโมผ่านทางเฟซบุ๊กแอนนาพร้อมข้อความบอกเพื่อนว่าแอนนาดูคลิปนี้ก่อนออดิชั่นก่อนเดินแบบผู้หญิงคนนี้คือแรงผลักดันในชีวิตคือคนที่ให้เราก้าวไปข้างหน้าขอบคุณนะวันนี้ฉันทำได้แล้วนะเธอทางด้านชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกคิดถึงแตงโมเป็นจำนวนมากซึ่งอย่างไรก็ตามงานนี้ก็ต้องขอชื่นชมความเก่งของแอนนาด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ